ผลงานการแสดงละครของเจนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ สายรุ้ง รับบทเจนจิรา หรือเจน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด กะล่อนคูณสอง รับบทรสยา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง รักสุดหัวใจ รับบทโยธกาและโจอันนา หรือโจ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ยอดชีวัน รับบทยอดชีวัน หรือขวัญ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ทางผ่านกามเทพ รับบทภัทรลดา สิริกุณฑา หรือพัด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นางโจร รับบทนาง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก พระจันทร์แสนกล รับบทปลื้มใจ หรือปลื้ม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ภูแสนดาว รับบทซองลิลิว สมปองน้องสมชาย รับบทสมปองและพันนิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เลดี้เยาวราช รับบทหยกผกา หรือหยก ฮอยอันฉันรักเธอ รับบทเมืองมาย หนึ่งในทรวง รับบทหทัยรัตน์ ราชพิทักษ์ หรือปุ้ม รักของนายดอกไม้ รับบทพวงชมพู พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า อุ้มรัก รับบทเจนนี่ รับเชิญ ต่างฟ้าตะวันเดียว รับบทระลันรอน คุณชายร้ายเล่มเกวียน รับบทพราวแสงเดือน หรือพราว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เทพธิดาขนนก รับบทปอแก้วสัตยพงษ์พันธ์ และปอแก้วก้องสวรรค์ หรือแก้ว รักนี้หัวใจเราจอง รับบทราวินนา หรือวีน่า กรุงเทพราตรี รับบทอาริตา หรืออุ้ม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สะใภ้ลูกทุ่ง รับบทสมวิญญา หรือหมอมุ้ย ลบรอยที่เลอะใจ รับบทรุ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง หยกลายเมฆ รับบทธริยาเอกธำรงวรกุล หรือแคท น้ำผึ้งขม รับบทกังสดาลสัตยาวัฒน์ หรือเกรซ และนุ้ย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จงกลกิ่งเทียน รับบทเจ้าบัวคำแก้ว เจ้าบัวเทียนณเชียงใหม่ และศรีกานดาปัจจุบัน สวยเลิศเชิดโสด รับบทขวัญอุมาชัยเจริญสุข หรือขวัญ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทาสรัก รับบทวาด กลรักลวงใจ รับบทรวินวรการตันติวราวิทยาและบัวระวงดงดอกไม้ หรือบัว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หงส์สะบัดลาย รับบทเนติมา อิสราวัชระ หรือเน แรงเงา รับบทมุนินจงสวัสดิ์ หรือนิน และมุตตาจงสวัสดิ์ หรือตา ฝาแฝด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ดาวเกี้ยวเดือน รับบทประกายดาว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เสน่หาสัญญาแค้น รับบทปานตะวันพันภพ หรือตะวัน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เลือดมังกรตอนหงส์ รับบทลลิต กฤษดาพานิชกุล หรือหงส์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กำไลมาศ รับบทหม่อมเจ้าหญิงรัมภาตินชาติ หรือท่านหญิงรัมภาอดีต และเก้ามาศตินชาติ หรือมาศปัจจุบัน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เพิงบุญ รับบทเจเริงมนประสิทธิ์ หรือเริง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แรงเงาสอง แรงเงาแรงแค้น รับบทมุนินทร์อภิบาลบดินทร์ หรือนิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซุปตา สองพันห้าร้อยห้าสิบ รับบทเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณ รับเชิญ มัดหัวใจยัยซุปตา รับบทวาสิตา หรือวา ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ